สวัสดีครับ วันนี้เป็นตะลุยโจทย์ NL2 Day ที่ 13 นะครับเดี๋ยวเราดูโจทย์กันเลยนะ เป็นผู้ป่วยหญิงนะครับ มา present ด้วย anorexia นะ แล้วก็ weight loss ใช่ไหมครับ 5 กิโลนะครับ มีประวัติว่าใช้ herbal medicine เนี่ยมานานแล้วนะครับ เป็นปีนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยมีเรื่องของ BP drop นะครับ 80/50 นะ แล้วก็ body weight สูงนะ 80 แล้วก็มีลักษณะของ Cushingoid appearance นะครับ มี round moon face อะไรพวกนี้นะครับ ถามว่าคนนี้น่าจะเป็นอะไรนะครับ diagnosis มี insulinoma hypothyroidism hypoadrenalism หรือ adrenal insuff นะ แล้วก็ panhypopituitary นะครับอ่ะเราไปดูกัน คือถ้าข้อนี้นะครับ จากการที่คนไข้มีประวัติเรื่องของ herbal medicine use ใช่ไหมเรานึกถึงแบบเอ้ยแบบเป็นสเตียรอยด์หรือเปล่า มี BP drop พวกนี้นะ แล้วโดยมี Cushingoid appearance โอ้โห โจทย์ชงมาว่า คือก็คงมี chronic steroid use จนเป็นadrenal insuff นั่นเองนะครับ อันนี้นะ ก็น่าจะตอบข้อ 4 นะ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการวินิจฉัยกันนะครับ ว่าปกติ adrenal insuff เนี่ยเราจะวินิจฉัยยังไงนะ อย่างแรกเราดู normal diurnal cortisol ของคนเราก่อนนะ ในช่วงตอนเช้าเนี่ยนะครับ มันจะสูงขึ้นตอนในช่วงประมาณสัก8โมงถึง9โมงเช้าใช่ไหมครับ นี่peak สุดนะ และก็จะไปต่ำลงสุดตรงช่วงประมาณ midnight นะ ตอนเที่ยงคืนนะ แล้วก็จะพอถึงเช้าวันต่อมาค่อยสูงมาอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> จาก diurnal variation ตรงนี้นะครับ มันทำให้เราเนี่ยเอามาช่วยในการแปลผลแลบได้นะครับ เพราะว่าในคนที่มี adrenal insuff เนี่ย ระดับคอร์ติซอลเนี่ยมันจะต่ำตลอดนะครับผม ตอนที่มันควรจะสูงตอน morning เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามันตอนที่มันต่ำมันก็จะต่ำเหมือนกับ normal ดังนั้นถ้าเกิดเราจะรู้ว่าคนไข้เนี่ยมีคอร์ติซอลต่ำหรือเปล่าใช่ไหมคิดว่าถ้าเราเจาะตอนเที่ยงคืนเนี่ยตอน midnight เนี่ยจะแยกออกจากคนที่เป็นnormal axis ธรรมดาได้ไหมครับเดี๋ยวเราคิดก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะว่ามันก็ต่ำเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยในช่วง midnight เนี่ยจะแยกไม่ได้ ดังนั้นเราควรจะเจาะซีรัมคอร์ติซอลเนี่ย ถ้าเกิดจะดูว่ามันต่ำหรือเปล่าเนี่ย ควรจะเจาะตอนที่มันน่าจะสูงที่สุดนะ ก็คือ morning cortisol นั่นเองนะครับ ดังนั้น ก็ควรจะเจาะตอนที่ morning cortisol นะที่ควรจะสูง หรือถ้าเกิดไม่เจาะตอน morning ก็ได้นะ ก็ต้องเจาะตอนที่เขามีstress นะครับ เพราะว่าตอนที่มีstress เนี่ย ร่างกายก็ควรจะหลั่งคอร์ติซอลให้มากขึ้นใช่ไหมครับ แล้วถ้าเจาะมาแล้วมันยังต่ำเนี่ยแสดงว่าต่ำจริง Stress ในที่นี้ก็เช่น hypogly นะครับ แล้วก็ hypotension นั่นเองนะ ในคนที่เป็น adrenal insuff นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที ทีนี้ทบทวน axis กันนิดนึงครับปกติแล้ว เอาที่แบบกันสั้นๆ ง่ายๆครับ ACTH ใช่ไหมหลั่งจากตัว ต่อมใต้สมองนะ pituitary นะครับ มันก็จะลงมากระตุ้น ใช่ไหมครับ ที่ตัว adrenal cortex ให้หลั่งคอร์ติซอลนี่คือใน normal ธรรมดานะ แต่สมมุติถ้าเกิดมี primary adrenal insuff นะ primary adrenal insuff คือมีปัญหาที่ตัว adrenal cortex เองเนี่ยนะทำให้คอร์ติซอลเนี่ยมันผลิตได้น้อยลงนะ อันนี้พี่ใช้เป็นสีที่มันจางลงและตัวอักษรที่เล็กลงนะ ให้แสดงถึงความน้อยลงนะ มันก็จะไม่มี negative feedback ไปยัง ACTH พอไม่มี negative feedback เนี่ย ACTH เลยหลั่งมากขึ้นมากขึ้นเพื่อจะกระตุ้นให้คอร์ติซอลมันเยอะให้ได้ ACTH จะสูงมากๆมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นใน secondary adrenal insuff นะครับนี่ secondary adrenal insuff นะฮะ มันจะผิดปกติที่ pituitary ใช่ไหมมันก็จะมี ACTH เนี่ยที่ต่ำมาก ๆ เลย แล้วมันก็จะลงมากระตุ้นคอร์ติซอลไม่ได้นะครับ นี่พี่ใช้เป็นเส้นประนะเพื่อแสดงว่ามันมากระตุ้นน้อยมากนะดังนั้นก็จะต่ำทั้ง ACTH และคอร์ติซอลนั่นเองนะ ดังนั้นสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดเราจะแยก primary กับ secondary adrenal insuff เนี่ย เจาะคอร์ติซอลแยกกันได้ไหม ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะมันก็ต่ำทั้งคู่ แต่สิ่งที่จะช่วยแตกต่างกันชัดเจนคือ ACTH level นั่นเอง ACTH ที่สูงจะบอกว่าเป็น primary adrenal insuff ACTH ที่ต่ำจะบอกว่าเป็น secondary adrenal insuff นั่นเองครับพอเรารู้ข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้แล้วอ่ะแล้ววิธีการวินิจฉัย adrenal insuff ทำยังไงนะ อย่างแรกนะครับ เราต้องมาดูตัวของคอร์ติซอลก่อนนะครับ ว่ามันต่ำจริง ต่ำจริงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ เจาะลองท้อง stress เจาะได้เลยไม่ต้องรอ morning ใช่ไหมครับ stress เนี่ยสมมุติเขาคนไข้ BP drop มาช็อกสงสัยว่าเอ้ยมี adrenal insuff ร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ย เจาะได้เลย หรือคนไข้hypogly เจาะได้เลยนะ ซึ่งในช่วง stress เนี่ยก็จะเอาที่น้อยกว่า 18 นะครับ ไมโครกรัม per deciliter นะครับแต่ถ้าไม่มี stress ก็เจาะเป็น morning cortisol นะครับ8ถึง9โมงนะ8ถึง9โมงนะแต่ค่าเนี่ยจะแตกต่างกัน ค่าจะเอาที่3นะครับ ACTH stimulation test ก็จะเป็นอีก test หนึ่งก็คือเหมือนเอา ACTH เนี่ยไปเคี่ยนไปกระตุ้น axis นะครับ ถ้าคนที่ axis ปกติมันก็จะกระตุ้นได้ คอร์ติซอลมันก็จะเกิน 18 แต่ถ้าคนที่ไข้ที่เป็นไอตัวadrenal insuff เนี่ย มันเอา ACTH ไปกระตุ้นเนี่ยปุ๊บมันก็ไม่ขึ้นนะ peak cortisol มันก็จะไม่เกิน 18 นั่นเองนะโดยนี่สรุปแล้วนะครับ ในกรอบสีเหลืองเนี่ยก็จะบอกว่ามี cortisol level ที่มันต่ำนะครับ ทีนี้พอเราได้แล้วว่าคนไข้เนี่ยมีคอร์ติซอลต่ำหรือ adrenal insuff เนี่ย เราก็ต้องไปแยกอีกทีว่าเป็น primary หรือ secondary ถูกไหมครับ ตามที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือต้องเจาะ ACTH level นั่นเองนะครับ อือฮึโอเค พอเราดูอย่างนี้ อันนี้ก็คือจะได้แยกแล้วว่าเป็น adrenal insuff หรือเปล่านะ เป็น adrenal insuff แล้วเป็น primary หรือ secondary ก็แยกได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะอย่าลืมนะ คนไข้ hypotension hypogly นะครับ อย่าลืมสงสัย adrenal insuff ด้วยนะครับผม อีกนิดนึงถ้าเกิดคนไข้ BP drop ช็อกเลยมันไม่ต้องไปรอแปลผลก่อนนะฮะทีทไปก่อนเลยนะ ทีเรื่อง adrenal insuff ไปก่อนเลยให้ไฮโดรคอร์ติโซนอะไรพวกนี้ไปก่อนเลยให้ IV fluid อะไรพวกนี้ไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอแลบนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะนี้นี่ก็มี PV drop ใช่ไหม แล้วก็มี Cushingoid appearance และแสดงว่ามี chronic steroid use แน่ๆ การที่มี Cushingoid appearance บอกว่าคนไข้มี chronic steroid use ที่ถ้าเกิดไม่ได้ทานยามาเนี่ย มีโอกาสที่จะ adrenal insuff ได้แน่ ๆ นะครับผมดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ C นะ hypoadrenalism ก็เลยหรือ adrenal insuff นั่นเองนะครับ ถ้าจะถามแต่ว่าเป็น primary secondary ถึงแม้ไม่ให้ lab มาคนนี้ใช่ไหมครับ ก็คาดเดาได้ว่าเป็น secondary adrenal insuff จาก exogenous steroid use นั่นเองครับ โอเคสำหรับวันนี้ประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ